สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยหลายคนกังวลว่าถึงแม้จะมีการประกาศออกมาแล้วเมื่อวันจันทร์ว่าเดี๋ยวเราจะเลือกตั้งกันวันที่ 8 กุมภาพันธ์
ค่ะ
เดี๋ยว 27 28 นี้จะรับสมัครสส
ทั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อ
แล้วเสร็จแล้วก็จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าก็จะเกิดขึ้น 1 กุมภาพันธ์แล้วก็เลือกตั้งคูหาจริงๆที่จะเข้ากันก็คือ
ค่ะ
8 กุมภาพันธ์เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ท่ามกลางสภาวะที่เรามีความขัดแย้งมีการสู้รบกันอยู่เนี่ยจะได้เลือกตั้งกันทุกพื้นที่ไหม มีโอกาสคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีท่านผอ.ศูนย์ความคิดเห็นนิด้าโพล บอกกับทางผู้สื่อข่าวของเราบอกก็เป็นหน้าที่ของกกต.ที่ต้องไปจัดสรรเรื่องของเวลาและสถานที่อำนวยความสะดวกให้คนที่มีสิทธิเลือกตั้งในพื้นที่ชายแดนให้ทุกคนได้ใช้สิทธิใช้เสียงของตนเองได้อย่างเท่าเทียมนะครับ
กกต.สามารถจัดการเรื่องของหน่วยเลือกตั้งได้ ในเมื่อชายแดนมีปัญหาชาวบ้านไม่สามารถกลับไปลงคะแนนในเขตชายแดนของตัวเองได้ แต่ชาวบ้านอยู่ที่ไหนกันอยู่ที่ศูนย์อพยพ ก็สามารถทำไมครับมาลงที่ศูนย์อพยพได้ นะครับนะก็จัดหน่วยเลือกตั้งซะตรงนั้นเลยนะครับอาจจะมีสักหลายหน่วยหรือแม้กระทั่งสถานที่รับสมัครรับเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่27เนี่ยยังมีปัญหาอยู่ก็เลื่อนย้ายสถานที่รับสมัครได้ มันเป็นอำนาจกกต.ในการจัดการผมว่าทุกอย่างตอนนี้ มันอยู่ที่การจัดการของกกต.ว่า ทำอย่างไรเพราะกฎหมายมันมีช่อง flexible ช่องที่แบบยืดหยุ่นให้ว่าในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
อาจารย์ก็คือบอกมันมีความยืดหยุ่นที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามแต่ละหน้างานถ้าไม่สะดวกจะกลับไปลงคะแนนที่คูหาเลือกตั้งที่เคยอยู่ที่บ้านก็จะต้องปรับไปที่ศูนย์อพยพหรือศูนย์พักพิงสถานที่รับสมัครสสแบบแบ่งเขตท่านก็ต้องปรับเปลี่ยนว่าที่ที่เคยอยู่ในพื้นที่มันเข้าไม่ได้ก็จะต้องอาจจะต้องไปเจอกันที่ไหนเช่นไปเจอกันที่ศาลากลางไปเจอกันที่ที่ว่าการอำเภอไหมอย่างนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปได้เพราะกฎหมายเปิดช่องให้อยู่ส่วนนิด้าโพลเนี่ยท่านบอกเดี๋ยวท่านเตรียมพร้อมเก็บผลโพลการเลือกตั้งรายเขตของกทม.ซึ่ง
ค่ะอืม ค่ะ
แกก็บอกว่าค่อนข้างแม่นยำทีเดียวล่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้นิด้าโพลก็ทำความเห็นหลายเรื่องที่น่าสนใจนะโดยเฉพาะ
อืม
คุณคิดว่าใครจะเป็นนายกพรรคไหนจะมาอะไรช่วงนี้เขาก็ทำเห็นอยู่นะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์อุณหภูมิทางการเมืองในช่วงนี้ว่า
ค่ะ
โมเมนตัมมันไปอยู่ทางฝั่งพรรคไหนหรือใคร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ